อ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟเด้อครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งช่อง YouTube และก็ทั้งเพจ Facebook น้ำครับวันนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่สองสิงหาคมเอ้ยกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง วันนี้ต้นกับอีกกรกับพาพี่น้องมา เลาะโขกเลาะป่าคือเก่าครับตอนนี้เราก็อยู่พิกัดหมายป่าอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ป่าที่คุณคุ้นเคยไอ้
อืม
ป่ากกป่าเพกมันป่ากกดอกพี่น้องป่าเพก ป่าหกคือเก่าแล้วครับนี่ มาครับมาลุ้นน้ำต้นน้ำอีกก่อนครับว่า สิยังพอมีเห็ดให้เก็บบ่น้อนะ พอมากับบ่พอผู้ใดเลยอ้าย
ไม่มีใครครับ
บ่มีผู้ใดบ่ได้ บ่ขับสวนกันกับผู้เพิ่นมาเก็บเห็ดบ่มีเลยพี่น้อง เห็ดอิ่มซิมอยู่ เงียบเงียบนายนะ
เงียบมา
เงียบมากเลยก่อนนะ เห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้อง ดอกตูมเห็ดไข่ขาวครับ อีกครับดอกนึงครับ ไข่ขาวเด้อพี่น้อง
เห็ดดินครับ เห็ดข้าวไข่ขาวครับ เห็ดกอแดงครับ
บัดนี้ก็มาพ้อดงเห็ดมันปูเด้อบัดนี้พี่น้อง เห็ดอย่างอื่นแทบสิบ่เห็นเลยเนาะ ย่างจนว่าย่างจนว่า กะแวะมาเบิ่งหม่องที่ว่าเคยได้เห็ดมันปูนั่นแหละครับ มันก็ยังเกิดอยู่นะครับเนาะ
เห็ดมันปูครับ ดอกสวยๆ
เกิดมันปู มายัง
อืม อืม
กอใหญ่ใหญ่ซะพี่น้อง กอเพิ่นก็ใหญ่ดีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า
อืม
มันเป็นตะลังยากแฮงไอ้
อืมได้
อยู่ที่เอาไปล้างยามใดนี่โอ้ยแต่ว่าสิได้กิน <laughs> แช่เกลือก็แล้วแช่น้ำอุ่นก็แล้ว นี่ โอ้ได้
อืม
เหลืองออกไปเพิ่นเด้อพี่น้อง เต็มเลย เก็บเลยไอ้ดอกนั้น
นี่มัน
อ๋อ
มันยังไม่บาน
แม่นบ่แม่นห้อยเฮาตัดมานั่นบ่
เออน่าจะเราตัดให้มันขึ้น
แม่นบ่ขึ้นใหม่เนาะ กำลังยากเนาะไอ้เนาะ
อืม
ติดแต่ขี้ดิน
ให้มันสวย
แม่น โอ้น่ะตอนนั้นเหลืองเต็มอยู่
เนี่ย
แม่น นิ่มดีป่ะไอ้
นิ่ม
นิ่มนิ่ม แต่ว่าเป็นตารางงาแข้ง เป็นไอ้ทั้งในก็มี ออกหลายแห้งละไอ้ โอ้ได้ ออกเงามาแต่พุ่นล่ะครับพี่น้องครับ เหลืองเป็นทางเลยฮะ เห็ดมันปูเป็นเห็ดที่ เวลาถ่ายวิดีโอถ่ายยากยากพี่น้อง หามุมงามๆให้พี่น้องเบิ่งบ่ค่อยได้เลย นี่สิบังตะมือจังซี่นะ เมื่อกี้ช่วงต้นคลิปก็ลองให้อ้ายแล้วถ่ายเอง ก็เป็นรู้สึกจังไดพี่น้อง ช่วงให้เราไปถ่ายเองนะ เราตั้งกล้องเองถ่ายเอง โอ้ยอ้าย ได้บ่มันยังหน่อยอยู่ พอผลแน่ๆสิ
อืม ก็เลย
ที่อ้าย <laughs> อืมพี่พี่น้อง นั่งเอาอยู่จุ่มเดียวนี่แหละอ้าย ออกหลาย น่าก็สิบ่ไปหลายคือเก่าแหละครับพี่น้องครับ
ดอก
เอา
อืม
ไว้ให้พี่น้องมันกินน้ำแน่ ซึ่งถ้าเอาไปหลายเราก็เฮ็ดกินบ่เบิด ไปผัดเอาไป เนื้อย่ำเลยเนาะอ้ายเนาะ ท่านได้เฮ็ดย่ำ อุ้ยกางเกงขาด ปาดหูโซโวบักไงล้มหัวเพิ่นแม่อ้าย ยังไง หาเทีเดียวไปเป็นจุ่มเลย
เนอะ
มันเวลายากเอ้ยเวลาล้างแล้วเจ้าเอ้ย
อ่า
<laughs> ล้างยากพี่น้อง เป็นเห็ดแซ่บ แต่ว่าล้างยากมากๆต้นว่าเป็นเห็ดที่ล้างยากที่สุดตั้งแต่เคยล้างเห็ดมา
อืม
<laughs> เนาะอ้ายเนาะ
ใช่
ล้างยากมาก นั่งล้างหลังคดหลังแข็งเลยพี่น้องก็สิได้
ไหลน้ำแล้ว
นี่อ้าย นี่อุ้ม นี่สิละอุ้ย เอาเลย เห็ดมันปูใหญ่แบบนี้อยู่ป่าไกลบ้านแถวบ้านต้นบ่มีเด้อพี่น้องป่าอำเภอโพนไทรบ่เห็นเลยนะไอ้เนาะ
อืม
มีตั้งแต่สีชมพูครับถ้าเป็นสีเหลืองก็สิเป็นแบบไอ้ เห็ดมันปูธรรมดาแต่ว่าเปลี่ยนจากชมพูเป็นเหลืองแต่อันนี้มันสิเป็นกอกอเด้อพี่น้องครับ
ดอกใหญ่เลย
แม่นดอกใหญ่ ขึ้นขึ้นเป็นกอเลย หาทางใดก่อนได้
นี่นี่
นี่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  <laughs> นี่เสียวทางใดก่อนนี่นี่เอานี่ก็ได้ มันก็ออกยาวไปเรื่อยๆพี่น้องเขาก็เก็บไปเรื่อยเนาะ ก็สิเบ้าหลายกับเครื่องกับตาละไอ้
อืม
เก็บไปเก็บมากับเพิ่นไปเรื่อยละ เอาสิเอาพี่กัน อืม งั้นละ เอาสิขึ้นไอ้ เก็บเลย ข้างงาใหม่ โอ้ยนี่ตาหนาเหลืองเลยคน โอ้ย หนามืดไอ้ ปาด ไอ้ หนามืดไหมขยับอะไรเลย
อยู่นิ่ง
นี่นี่เขายืนนั่นเบียดงาใหม่ กอดต้นไม้แล้วด้วยนี่ ปาดมืดวืบแบบอือหือ
ๆดำมืดเลย
เนี่ยมันวืบมามันแบบนี้ได้ไหม มันสิยืนบอยู่ได้ไหม
อืม
ลุกลุกนั่งนั่งเป็นหน้าสีตลอด
แบบนี้
นี่นี่ขวา โอ้ยทางหลังเก็บเลยไอ้
โอ้
เนี่ยข้างกับตา
อืม
นี่นี่นี่ดอกนี้กันมาข้างกันเออ โอ้ยดอกข้างในแห้ง
อืม
ปุ่มนี้แห้งไงงาม โอ้ยเกิดแบบ โอ้ เงาไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องครับ เพราะเบิดดอกหลายแห้ง เห็ดไข่ขาวเด้อบัดนี้พี่น้องไข่ขาวไข่โพน นี่ยัง
หมด
เอาลิ้นไฟบ่ นี่อ้ายอีกดอกนึงอ้าย
มันจองกันหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่ท่ามกลางปวกเลย
ไม่ขาดกลุ่มจะกัด
ปวกหัวสั้นพี่น้อง เคี่ยออกไกลๆ เออนั่นแหละ ย่างออกไปหารถแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ก็เอาบ่หลายดอกเครื่องกระตา <laughs> เก็บไปเก็บมาก็ได้เครื่องกระตาเสียจักพักหนึ่ง ก็สำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์ทางเพจ Facebook เด้อครับต้นก็เข้าไปตอบคอมเมนต์แต่ว่าตอบตอบหลายบ่ได้ครับพี่น้องครับมื้อเช้าตอบแล้วแล้วมันบอกนะครับเนาะ มันบอกว่า ตอบหลายตอบหลายเกินจั่งซั้นนะอ้าย
ตอบเยอะเกิน
<laughs> ตอบเยอะเกิน
เอา
ตอบหลายบ่ได้อีกต่างหาก ถ้าว่า YouTube ตอบได้หลายอยู่ YouTube ตอบได้เรื่อยๆแต่ว่า Facebook ตอบหลายบ่ได้พี่น้อง แต่กดกดหัวใจให้กดได้อยู่แต่ว่าคอมเมนต์เราไปตอบหลายบ่ได้แต่ว่าพี่น้องตอบมาได้อยู่แต่ว่าต้นเขาไปตอบกลับจั่งซี้นะ สำหรับต้นไปตอบกลับมันตอบหลายบ่ได้เนาะ ก็ต้องขอโทษหลายๆนะครับพี่น้องครับ มันก็เคยเป็น <laughs> มันก็เคยเป็นตอบหลายๆคลิปต่อๆกันแล้วมันก็นี่เลย
นี่ครับ
แม่น หกแต่ละอ้าย
มันเป็นดังเดียวเลย
อืม
ใช่ไหม
อืม
ดอกเล็ก
อืม
เก็บ
มันไข่ขาวนะ
เก็บ
บ่เอาดอกน้อยแห้งก็บ่เอา เมื่อกี้อั่น นั่งพักเซาเมื่อย ไปเก็บเห็ด เห็ดอิหยังกะอ้าย
เห็ด
เห็ดไข่ขาว
ข้าวค่อยขาว
ดอกที่ว่าปวกคนเป่านั่นล่ะ เก็บแล้วแล้วลุกขึ้นพี่น้องครับน้ำอยู่ทั้งเทิงอุ้ยน้ำบักแหลมนึง เกาะหัวเลือดสะเลย แต่ซุเที่ยก็ใส่หมวกเนาะแต่ว่าดอกนั้นนั่น นั่งพ้อเห็ดก็เลยถอดหมวกออกไว้ แต่บังเอิญบังเอิญถอดดอก ถอดหมวกปุ๊บ หนามปั๊บเลยอ้าย ปกติก็ใส่ตลอดนะ นี่พี่น้องย่างไปย่างมา
เห็ดไข่ขาวครับดอกสวยๆ
นี่ครับพี่น้องดอกตูมเพิ่นเด้อครับนี่เห็ดไข่เขียว
จังเบเกิด
สร้างเกิดเนาะอ้ายเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้องครับอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่
สวยๆดู
ถือกมองแดดลงพอดีไอ้ สว่างสวัยเลย
เห็ดหน้าแรกครับ
มาอ้ายมาเบิ่งเห็ดอันนี้อ้าย นี่
สีแดง
เห็ดลิ้นจือดำว่ามันเห็ดลิ้นจือแดง
ดำ
แม่นดอกอ่อนอ่อน เห็นปะ
อือ
อ่อนมาก อันนี้เอาไปเห็ดซุปเด้อพี่น้องครับซุปเห็ด ซุปเห็ดลิ้นจือดำครับเห็ดสมุนไพร หักลงเลยบ่ได้บ่เออหักเนี่ยเดียวลงเลย ออกย่างอ่อนเลยไอ้ อันอันนั้นคำหนึ่งว่าสิบอกให้เอาไว้ ใส่ นี่พี่น้องครับ แบบนิ่มๆอ่อนๆเลยเด้อพี่น้องครับนี่ นิ่มมาก คือจังหูเด็กหน่อยเลยเอา หูหน่อยๆนิ่มๆไปขอเบิ่งข้างในก่อนพี่น้อง แต่ว่าก็ได้แนวแสบเดียวนะครับเนาะ คิดอยากกินโดนอยู่ครับแต่ว่ามันหังบ่ ค่อยเห็น ส่วนใหญ่ก็ มีตั้งแต่ดอกเถาๆดอกแข็งๆจังซี่นะ ดอกแข็งแห้งแบบซุปบ่ได้พี่น้องมันแก่ มันแข็งบ่แซ่บ ต้องเอาดอกอ่อนๆจังซี่ล่ะ แม่นบ่อ้าย อันมันเห็ดไข่ขาวแต่แม่นบ่อุ้ยสองดอกสองดอกสองดอก
นั่น น้อย
เปียบเปียบเปียบ
น้อยน้อยน้อย
นี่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 
อืม
นั่นโอ้ยมันไข่ขาว
เห็ด เห็ดดิน
เห็ดดิน ดอกเป็นไง
นี่ดอกเห็ดดิน ยังแข็งอยู่จ้า
แนมเห็นแต่ไกลเลย
ข้าวสีข้าวอยู่ครับ
อืม สีขาวขาว มาไอ้มาออกมา กลับรถอ่ะ เอาพี่น้องครับต้นกลับไปก่อนก็สิกลับรถแล้ว นี่นะครับเนาะเห็ดเท่ามานี่
เห็ดรวม
เห็ดรวม ก็ได้สารพัดเห็ดล่ะครับเห็ดมันปูเห็ดไข่ขาว เห็ดอันซินโคนนะครับเนาะหรือว่าเห็ดลิ้นจือดำครับดอกอ่อนๆเลยครับ ก็คิดอยากกินมาโดนนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ก็บ่ค่อยได้เข้าป่าพ้นทรายจังซี่นะแต่ว่าเวลาเข้าไปซะแท้ก็บ่ค่อยเห็นเห็นตั้งแต่ดอกแก่ๆมัน
เดี๋ยวต้นดอกนี้ทิ้งดีกว่า
เป็นหยัง นอน
นอนเออ
อ๋อ
เป็นเด็ก
ถ้ามีนอนเอาขึ้นเลยมันสิไปขึ้นตัว
อืม
เอาเอาหัก <laughs> มันสิไปขึ้นดอกอื่น นี่นะครับนอกจากขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาย่างปลาน้ำต้นน้ำไมกรครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับต้นกับไอ้กรก็สิกลับบ้านแล้วครับก็พอต้นกับไอ้กรคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊าย บรรยากาศร้อนอบอ้าวพี่น้อง ลิ้นพันกันบอกบ่ค่อยออกล่ะ บ่ทันฮอดรถดอกพี่น้อง <laughs> รถอยู่ต้นหน้าพู้น พี่น้องครับ
ก็แดงครับ
เห็ดกอแดงมันสิมากันนี้ละบ่ยากดอกอ้าย อยู่หลังรถนี่แหละก็ไปย่างหาอยู่ในป่าตั้งกวางตั้งไกล
อยู่ไกลรถ
แม่น ใส่รถเฮา
นี่
จ๊ะเอ๋ <laughs> เข้าป่าบักเลิกว่าสิพ้อก็พ้ออยู่ข้างรถนี่ครับ ว่าสิพาอ้ายก่อนอ้ายบ่ต้องลงไปเดะ ว่าสิพาอ้ายกรไปเบิ่งป่าหน่อไม้พี่น้อง
น่าจะเตรียมวัวเขาเหมือนเดิม
เออบ่ต้องลงไปมันสิแต่ไหลลงฝั่งทางนั้น บ่ได้เลีย
ไอเรีย
บ่ได้เลีย ป่าหน่อไม้อยู่ต่อหน้าพู้นพี่น้องท่วม
ดูน้ำ
ไปกลับเมือเรือนเรา <laughs> บ่ได้เลีย ไปขากลับว่าสิไอ้ว่าสิแวะลงไปเบิ่งป่าหน่อไม้พี่น้องครับท่วมเบิดละ